อ่าได้สินอนหัวอยู่คนกินแล้วได้คอย
กินปลาใหญ่ ตั้งกล้อง
เจ้าเคยได้กินแล้วบ่อัน
มาปลานิลใหญ่ได้
กินปลานี่ใหญ่นี่บ่ เจ้าเอามาคือเจ้ามีแต่หนึ่ง
มาเด้อไม่ตู้ มาเด้อไม่ตู้
โอ้โห
ใช่
นะ
เออพอดีเลย
มาเลย ว่าเขาก็ลงมากินน้ำกันกันแล้วเล็กๆน้อย
มาโอมา ทานกระปุ้นไหน มามาสปอร์ตชื่อมา
ๆมาแหละมาเลย มาแหละมันยาว
บ่บ่บ่เอาบ่เอา
บ่บ่
เอามา เดี๋ยวนาบุญเท่าอยากไปน้ำอีก
โอ้ย มาแหละลุงแหละ
เอาเอาเอาไหวเอาไหวเฮ้ย
มามากินน้ำกันมา
นี่แหละ
มาลดนะ
มาแหละกินน้ำกัน
กินกินมา เปิดชื่อมามักหลายๆหนึ่ง
มาในในฮะเนตเด้
มาแม่เนี่ย มาโลดมาโลด โอ้ยชื่อมาเลี้ยง ฮะ คือเลยกินน้ำมัน
มาแหละมาแหละ ยาว มิแต่ว่ากินก่อนพามากินแล้วบัดว่ามิแต่ว่ากินก่อน
นะ เอา พักอันนี้
บางผู้กินกับกินแบบนี้กินแบบนี้จะกิน
โอ้ยจะเป็นยัง
ตายเลยเนาะ
อ่ะ มา มาบังกล้องตัวเองเลย
มาแหละ
อืม
จะเคยบ่กินแจ่วเผ็ดวะสิ คือมีแต่แจ่วหวาน
มาเด้อ ต่อมามาเข้ากล้องน้ำนะ <laughs> มาเข้ากล้องน้ำนะ
ถ่ายคลิปจะซื้อท่านบ่อยถ่ายบ่อยลง
มาโลด
ยูทูบ ฮะอะไรบ่อยขนาดนั้น บ่ได้ไลฟ์สดฮะไม่มีใครเห็นเนาะ แบบนี้
ฮัลโหล
มาเด้อ คอยกินคอยกินคอยหมักเอาลิได้อันกินแบบนี้
มากินเลยมันอยากเป็นมากินน้ำมัน
ตะกี้
มาโลดมาโลด
ตะกี้คอยใส่
ปลาตัวบางใหญ่
ตะกี้คอยซื้อปลาทูมาแล้วคอยแกปิ้งแล้วคอยแกเฮ็ดเอาสิละ ตะกี้ได้ไหมท่านเนี่ย
ขึ้นมาโลดมาเท่านี้
อันนี้คอยข้างซื้อปลาทูมาปิ้งแล้วคอยเลยเอาตัวเขาปิ้งแล้ว
มาโลด มาโลดกินน้ำเจ้ไปต้องยานเบิด
มัน
มาโลดนะ
แบบ
ยังเต็มซ้ำอยู่เทิงกะ
อืมมาเดี๋ยว
กระปุ่นก่อน
ได้แล้วกะ
ล่างเลยตอนนั้น
อืม
อืมล้างมือแล้วนะ
ให้ล่าง ใบใหญ่อะ
มันใหญ่เลย
อืมเอาตัวล่างก่อนใบน้อยอ่ะ
ล้างหมดแล้ว กิน ขอบคุณจ้ะ
เห็นไหม
อืม
เห็นละ มาเด้อโอเด้อ
ตะกี้นะตะกี้นะเขากินอันนี้แหละอันเขากินหนัง
เด้อมาเด้อขอกินน้ำเลยขอยเลย
เขากินหนังมันนี่แหละอันไอ้คนหายคนนะ เอาว่า มันจะกินสกปรกเอาว่า
หนัง
หนังมันยืดอะ
เยอะหลายนะกินโลนะ
อืม เราหาย แซ่บแต่เราหายเขาแบบคนคนในเมืองเขาบ่ให้กินได้
อืม
แต่คอยก็เคยสนใจ คอยให้มาหนังมัน
มันอยู่ในหนังมันเนาะ
อืม
เพ่นแหละ
กินโหลดผูกหอใหญ่ๆโหลดคอยยังคอยหอใหญ่ๆไปชอบได้
อ่าคือว่าอ้ากว้างได้
เห็ดใช้โหลดไม่ทะเมเจ้ายังชอบคอยคอยยังเห็ดใช้โหลด
มาแม่ตู้
อ่าแล้วจะกว้างจะหอม
อืม อีเมตุหันกินบ่ได้ดอก
บอก
มันบอกกินมันบอก
อัน กินบ่ได้ยันยังว่าผักเทียม นี่มันเด้ ใส่รสชีแล้วก็ห่อกินแล้วละ เป็นอะไรหอยแครง
อืม ใช่
ใส่หลายๆก็ปลาเนี่ยก็ใส่ เคยกินแค่เลยทำง่ายๆเลยไปซอเลย มักผิดผงตาคือคนให้มากัน
ตำ
เฮ้ยยุบพักพักพักหอมเสริมมาผมเลยนะ เบียดหน่อยเด้อ
ลูกแม่น้ำซาหันเมารถมันนี่ฮะ
อืม เพิ่นบ่เมาบ่
เพิ่นกะมันมาหอดบ้านแล้วเมาเพิ่นกะ
โอ้ยเพิ่นว่าถึง
พอให้กินยา
คือจะเหมาะอยู่
พอให้กินยาแก้หัก
อืม
แต่เมาเขารู้ยาไปตลอดนะ เขาอย่างเวลา
อืมเออเมาหรอก
ไผขี่น้ำแล้วเขาเมานะพอได้แก่
อืม
ซื้อไปประจำในถุงพอให้กินยาไอ้น้ำซากอะจังไข่แน่
ไปจำไปล่ะ
อืม
จำไปล่ะจำไป
อืม จะนอนเป็นว่าเมาบัด ผู้ เมาบัดบ่มีแนวให้กินน่ะนะ
อืม
ก็ประจำไว้แล้วได้ก่อนตั้งแต่มือขึ้นเวียงอยากเก็บเมาโหลดแยกขึ้นกับอีเวียงอีเก็บ มันไปเก็บมันก็เอาอยู่นาเลยประจำอยู่นา บอกเสียอีแรดมันเห็นเด้พี่สังเขาก็เห็นหมดว่ะ
นั่นก็นอนอยู่คนแล้วเนาะ
อืมเพียงก็ได้เห็นหมดแล้วว่ะเดี๋ยวนี้
อืมเห็นแต่เดียวชาวฉันนะเอาผัวฉัน
อืม
อืมเห็นเวียงเธอเดียวเอาผัว ไปหลอกถั่วหมดได้หาพาไปหลอกเนาะ
อืม
จึงไม่อยากกินมา
มาเด้อมาเด้อ
ให้มันให้มันบอก
กระปุ่นยังเต็มซามอยู่เด้
ให้มันบอกผัว มันเห็นแล้วดอง มาแรงเนี่ยก็จะไปเบิ่งงัวเขาอีกงัวแม่ละกี่อีก
ว่าเขาละพี่เนาะ
อือพี่น้องกี่ว่า แม่คนบอกให้กับพี่ ที่พวกพี่จังได้ปล่อยเลี้ยง ยามเขารักเขารักบริผูกคือเฮายามเดือนสี่เดือนห้าก็บริผูกเดือนหกเดือนเจ็ดก็บริผูก
บ่ได้ปล่อยเฮาพันเนาะ
อืม
อืม
ยามแรงยามฝนก็บ่ได้ปล่อย
เขาบริผูกเด้อเขาบ่เคยผูก
เขาบ่ผูกเด้อ
ไม่เคยผูกไม่เคยใหญ่
อืม
เขาละเลยเด้อ
นี่แต่เขาเขาละเขาปอเอามาหลายๆเขาข้อข้อเขาใหญ่
อืม อืม
แล้วก็ไล่เขาข้อแล้วก็แหละ
ทั้งมึงก็บ่ได้มาเขาไปจอบมันก็เห็นแล้วก็เจ้ามันอยู่นำกัน
อืม อันนี้บักลังนอนอยู่นะผู้เดียว
กับง่วงเขาเคยอยู่คำแล้วมันมาหรอนะ
อืม อันนี้ควายเห็นคันบุขายแล้วเขาพันขายปะ มันดื้อนะเฮ้ยชวนจากซัมเดย์นี่ตอแล้วกระปูซัมเดย์ เขาเขามันเขามันชอบเขาเขาเฉย อืม
อะไรแต่เก่าเบิ้งบ่
เก่งเก่งว่า
ไกลบ่น่าเรา
ควายเฮาโมเมนต์สิเก่งใช่ไหม
ไปแล้วไปจะปี ทางไปครัวเล็ก
ทางไปครัวเล็กเด้อทางครัวเล็กอันเด้
บิดครัวเล็กแล้วก็ให้นั่นก็ห้อง
คนเล็ก คนเล็กบ้านอืม
เออ
อืม
อันนั้นทาง
อืม
บังแกะก่อนนะแม่ แกะมันจะแม่ก่อน
ว่าแต่เออ
กระดูกมันหลายหน่อยอันนั้นมัน หนังมัน
ตัวสามสิบบ่
สามสิบห้า อืม เจ้าบ่ได้ดอกสามสิบได้แล้วตัวหน่อยหน่อย
อืม
เอาไม่ให้น้าไปเลยแล้ว
เอิ้นมา
เออไม่เลย
มา
เด้อมื้อกินนำกันหลายๆคนมันแซ่บ
มาแต่ที่ไหน
เออมึงรู้ไหมท่านแน่
บ่สิเฮ็ดมากินหลายคนนะผัดเอิ้นไผก็บ่มา
ตัว ตัว ตัว
กินข้าวกับปุ้นเด้อ
ตัว มาไปก่อน
อยู่เฮือนบ่มัน จังมาแต่ที่ได้แพ้โปะหัว
มาเลยเด้อ มันมาเห็นแก้วอีกมันก็สิอยากแก้วแล้ว
อืม
เขาโอ้ยไปแหง
ฮะ
ให้ไปแหง
ยักษ์เข้ามาแต่นา
ไผ
เขาโอ้
โอ้
มาไปแกเช้าเถียง
อืมเอาเจียงใหม่บ่
เขาเถียง
อืม ไปซื้อหมายน้ำลือพุ่นน้ำลือ
อืม
เออถ้าได้เขาซื้อ
เขาสั่ง
เคยก็ว่าอยากไปเห็ดอยู่ได้เถียงนาโขกเห็ดไหว ไปอยู่ยำดำนานะมันสบายนะ
อืม
แบบ เถียงเขาเขาอยู่
อืม
เห็ดไหวก็บ่หลายแบบมีเงินแบบบ่แล้วบ่แล้ว
ช่างเขาเสียงแสนเนาะ
มุงลังกะสี จ้างเขาสองสามแสนกับไปได้เนาะ
ไอ้
มุงลังกะสีซื้อลังกะสีไปใส่เลย มุงลังกะสีเอา เฮาไปแล้วเฮาสบายเฮาอยู่เนาะ มาเลยเด้อ
ยังเหือนจังหวะฉันกับบักจัน
จ้ะ ได้แล้วมันมาเลย อยู่มามันก็มากันแล้วแต่
อืม
มันผิดป่ะ มันเป็นหนามมันเลยบ่แล้ว มันเหนื่อยเออ
นี่แหละ
ชวนอยู่เหือนบ่มัน
ยวนจังมาแต่เฉย
อืม บดีมามึงเราอยากใส่ใส่
อืม
จะคอยกินเยื่อในบักเนื้อ
อืม
เก่า
อืม
ดูห่างหัน นักคุณ
ไปน้ำไปตัวมันก็เลย
อืม
ว่าเขาจ้าง
อืม โน่เขาเอาหมดแล้วจะบ่ไปบ่นำเขา
ปัด ปัดเรือน มือมือเขาโอแหละแล้วก็ปัดทางในเนาะ
อืม
คุดน้องชากับ ยังยังให้คุดอยู่แต่ว่า ฝนมันตกอยู่
อืม อีมาอีก
ยัง ฮะ
หรือมาอีกหนึ่งคือมอผลน่ะ
อันนั้นแล้วจังหวะ น้องเฮ้ย
อืม บ่กินน้ำบ่ไปเดี๋ยว
ยังให้เขาก่อนแล้ว คือคอยใบคุ้มใบเพชรจ้ะ มาอีกแล้ว เราป้างมา เปลี่ยนทางมาแล้วนะเฮ้ยมันเห็นแหละ
ปิดแหละ
เฮาจะกินจากทางเก่ามันเป็น เด็กมักนม มักนม มามันก็จะกินนมมาละ
เจ้าก็ยับเลยเฮ้ยยับมาข้างหน่อยหนึ่ง
เออเรามา
มายังมาหา
อืมเรามายังมาห้อง งานเขาจ้าง อันเขาจ้างในคะแนนหันห้าแสนห้าแสนกับอีแม่ เพิ่นหันเอิญมา นักขมเหมาอยู่
ทั้งพื้นทั้งแผ่นแล้วเว้ย
วุ้ย
แล้วจะมาจะเชียเนี่ย
มามามา
เน่เน่ขึ้นมานี่
มาเด้อมาเด้อ
เออ
ขับมาโลด
เขามาโหลดแล้ว
เป็นตาอยู่มอหมูเป็นสิเป็นบ่กินบ่
บ่ตวน บ่ตวน
คนบ้านนอกกินเด้อ
กูเป็นกินแล้วแต่เช้า
เป็นนักยาเด้ บ่เป็นแหละที่ให้คอยปอบคอยก็บ่ปอบได้พอทางเกบัดอยู่นะ มาปอบ
ที่ได้อัน
น้ำไม่เลย
อีแม่ไปทางไหนบุญ
ยากโค
นาโคกเนี่ย แม่ก็คนหายคนนา
เขาแก่มันไม่เผ็ด
อืม
มันบ่เบิดมันแดงมันเลย
เจ้าหั้นบ่กินอันนี้หันเจ้า
คนบ่กินแท้แก
ฉันบ่เป็น กินเพียง
มัน
อืมคือ
เจ้าบ่ไปน้ำ เจ้าบ่ได้กินบ่ไม่ได้เพียง บ่ ข่อยยังบ่ได้เหมาะบ่ได้
เราบ่กินเราบ่กินกระเทียมตาเราเราบอก
เฮ้ยเขาว่าเฮ็ดละโงก
อยู่ทางใด
บางคนบ่บอกนักอีนวล
อยู่
อืม
หัวชานกับเจ็ดพันได้หมอ
ทางใด ฮะ
เจ็บแล้วสิไปขุดดูสิ
อืม
เจ็ดพัน
เออหัวชานเลย
ป้ากูจะกลับไปคุดในดอนหอนะคุณนี่
พูดโหลด
กูเห็นอยู่
อีแจมเอา
อืม
พอเห็นมาผ่าหันเห็นยุกเบิ่งหัดกระทงหัวชาน
แล้วเจ้ามาแต่ใช้เนี่ยเนี่ย
มาแต่ตัดอีแนนเว้าเลยปู้
เออ
อืม
อืมตัดใช่ไหม
เอาบาก
เอาไปแล้ว
เอาเลย
อยู่คอยน้องมันเมียตายใช้ด้วย บัก
เออ
บักเปียง
บักอาฮัมบักเล่ฮัม
บ่
แมนบ่
บัก
บักเล่
หัวอีเติร์ดฮะ
เออหวยเติดทางไหนไม่ได้บ่
บักไปจังบัก
จะซื้อบักสลัดหน่อยเนาะ
บักนะ
บักยัง
บักพง
อืม
เขาอยาก ที่แม่นนะ
เออ
วัดสั่นเว้ย
อืม
ได้ใหม่ได้เลยเนาะเราคายออกเลย
เสียงอย่างมันเถิดบ่ย่ำเนี่ยหมอ
หน่วยเพชร
ไปกินกับเพียง
เชื่อคนนี้บ่ได้เพชร
ยาคนเป็ดเป็นบริ
คันเพชรไม่ทะเนดไม่ทะเนดรับบ่ถอยหรอบ่
เป็น
มันต่อ
ยังบ่เคยกินหมกพริก
ทางผิดก็เป็นงอนเป็นงอน
เป็นงนและตำบ่อยแหลก
ไปเติมหมกพริกมัน
ม่วงน้ำหัวแหลกบ่
มันเป็นที่ไปเบิ่งได้แมลงนี่ทำแก้ที่ประกาศ
ไปเบิ่งเถียง
ตาดีคือ
ตอนยงก็ฉัน คนไม่ได้บอกคืน
มาหลายไป เพิ่งไปจะไปเบิ่ง มาแรกนะ
อืม
ไปลงเขาฮะ
อืม
ถามไปแล้ว บริษัท
จะมา
ว่าน้ำเลี้ยงมันปะผัวมันได้บ่
มีรถไถ
อืม
เออเขาไปสิไป
ตั้งอย่างตีน
มันสิไปมันสิไปป้าบอกโอ้ได้บ่
โอ้ ยางปีน หันจะไปเมื่อไร แล้วเจ้าหันเด้
ขนบ้าบ้าของ
จะได้ว่าไปเมื่อไร
น้ำมันก็เป็น
เจ้าจะไปเบิ่งเสียงยัง ไม่ว่าจะไปเบิ่ง
ไปอยู่ดง
เนี่ยนี่นี่
อืม
กก
แม่แจ้งงานรถไถ
เดี๋ยวนี้ฮะ ผมเอาไป แล้วย่ามที่จะไป
ผมไปนะนี่ก่อนมาหน้าหัวม่วงมา
โอ้ หมูกะมันละคันนี้กะ
มาช้ำมองแรง
เคยมันมีหลายอย่าง เงินกัน
มันปกติดีหรือเปล่า
แม่ได้ว่าดีได้ ไม่ได้
คืนมันน่ะมันยืนคำแอลใจจะโกย
พอบอกว่าให้ตัวให้ใจลง
ในไทยคือสิหาทางนี้ที่หายที่หายที่เดือนเลยที่เมื่อ
ตั้งใจได้ว่า
ได้
ว่าพอบอกตั้งใจเธอไปเลยเลยเออก็เช่า แม่ได้ดันแม่ไม่ได้เบาเด้
ตบ จะประคองกดหันใจ
แม่
จะประคองกดหันใจจักเทือแหละ
แม่ พอบ้านสอนว่าให้หาเอายาเขาซ้ำระงับว่า ผัวมัน
เออระงับคันระงับไหวคืออยู่
แม่จะ พอบอกว่าให้ไปให้ตั้งใจอยู่ให้ไปเลยเลย
คันลาย คันลายวัดยกเหมือนนั่นเทือนะเฮ้ยจะเหตุไฟนะ มันหลายแต่มัน มันเอิ่นใจเฮาเฮา
สวัสดีแหละ
มันเอิ่นใจเฮาเฮาบ่ปาก
คอยมายักเสือหัวมันมันยังบ่พิงน้องนุ่น
บ่มันเอิ่นใจเฮาเฮาบ่ปากแล้วมันก็เซยคือบ่ยง
ว่าวันนี้เลย
จงเขาก็เอาไปหนึ่งคุณ
อืมว่าวันนี้
ไป
ที่ไปทิ้งลง
อ่า
จงขาดเพียงว่าเขาคนตัดหนึ่งให้มันนุ่งเสย
แต่ว่านี่
ดีแหละ
อยู่หัวเขาจนเห็น
มันยังสัตว์กันในหัว
ทิมก็เขาบอกอย่างให้เอาไปนุ่ง
แล้วเลยเนาะ
ก็ยาแหละ
อืม พอทิมมันทั่วมันเลยรักไปดอกที่ดิน แม่ทางก็มังยม
เก็บเอา
เก็บเอาไปสัก
ยาหัวมัน มันเก็บเอาเฮาถิ่มแล้วน้อย อืมมันนี่นุ่งใจนุ่งถ้ามันรักเนี่ยคน
เขาก็เป็นกินมาก่อน
ทำเกลือ
มันบันนอกเนาะ
ใส่ผักขม
ใช้ใช้ผักขม
บ่จำไปหยัง
นั่น คือเขาไม่บ่จับ
คนบ่คือหมู่
เราประแดกคน
แล้วเลยบ่
อ้าแม่เออ
มาหาจับ
ห้องแม่ฮะ
อืม คนบ่คือหมู่มันก็เป็นแบบนี้ละ คือหมู่มันก็คือแหละน้อย